สวัสดีครับทุกคน เปิดฟรี 30 กับรหัสรองกันดีกว่า หวังว่าคลิปนี้จะได้รับการตอบรับ ไม่มากก็น้อย <laughs> แต่ขอให้ได้รับการตอบรับสักหนึ่งผู้ติดตามก็ยังดี โอเคครับทุกคน ไปเปิดโชว์กันเลยดีกว่า ขอแป๊บหนึ่ง 3 ตัวที่มาใหม่คือใครปะ นากามูระเหรอ แบ็คแฮม ลาอูน เอ้ยไม่ใช่ ใครวะ อ๋อ ริวาโด โอ้โห เอาว่ะ คลาสสิก เบอร์ 10 ด้วย เอามา ไปทุกคน 30 ครั้ง จวดๆ ยาวไป 20 ครั้ง โอ้โห ขอโทษ ไปซะ 30 แล้ว ตำนานจะออกไหมอะ รหัสรองไม่ค่อยได้ แต่ไม่ค่อยได้ตัวดีเลยอะ ไป อย่างนั้นก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตัวแรกก็เกลือ เรื่อยๆครับทุกคน เรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะลง พรุ่งนี้นะ หมายถึงพรุ่งนี้ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม พรุ่งนี้อาจจะวันศุกร์ คลิปนี้อาจจะได้เห็นกันวันศุกร์นะ ส่วนเปิดรหัสหลักอาจจะได้เห็นวันเสาร์ วันอาทิตย์ประมาณนั้น โอเคครับทุกคน ซูซูกิ เวฟ100 ครั้งที่3ไม่มีอะไรเกิดออกมาเลย ครั้งที่4เฮ้ยมัน โอ้โห ครั้งที่4ก็ไม่ได้อะทุกคน ถ้าครั้งที่5เนี่ยไม่ควรละ ต้องมีสูตรอะไร ต้องมีจิ้มจิ้มบ้างอะผมว่า แบ็คแฮม จิ้มจิ้มซะหน่อย จิ้มซะหน่อย จริงๆ ใครก็ได้อะ จริงๆ รหัสรองไม่ค่อยมีตำนานเลย ครั้งที่5 นั่นจะล้างเกลือแล้วนะ นี่ไง มาดิ เอา ได้ปะ อย่างน้อยมันก็เริ่มมีแล้วทุกคน เยอะ ขออนุญาต เฮ้ย ล้างเกลือ ล้างเกลือ เฮ้ย เข้าผิด เข้าผิด แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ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  ไง เมสซี่ เมสซี่ยาเมา แจกฟรีทุกคน อย่าลืมไปตำนะครับ อย่าลืมไปตำ เอา 5 ครั้ง โอ้ย มันจะออกสักตัวไหมล่ะ ตรงเนี้ย 300 ตัว โอ้โหครั้งที่7ก็ไม่ได้ ท้อยัง ครั้งที่8ทุกคนนี้คือ เกินไปปะ เปิดตรงนี้ได้ปะวะ อยากเปิดจากด้านหน้าโอ้โหเปิดจากด้านหน้าไม่ได้ด้วย ครั้งที่9โรนัลดิโญ่ มีแสงไหม โอ้โหเลเซอร์เลอะไรก็ไม่มี ไม่อยากกดเลยอ่ะ จิ้มทุกตัวเลยแล้วกันฟอรัน ใครก็ได้จริงๆรหัสเนี่ยใครก็ได้มัน ไม่ค่อยมีตำนานเล่นเลย10ครั้งแรก เกลือว่ะเฮ้ย มันจะมีผู้เล็กน้อยนะ โอ้ยอาซาโนะ พี่โรนัลดิโญ่ครับ ขอให้ผมหน่อยนะ อีก10ครั้งสุดท้ายลาประธานรองไป โอ้ย โอ้โห ทุกคน ผมว่าต้องมีคนไม่ได้อะ รหัสรองผมก็คือหนึ่งในนั้นแหละ ใจร้ายมาก โอ้โห โอ้ ไอ้ <laughs> โอ้อยากร้องไห้ ทำยังไงดีอะ เกลือไปเปล่า โอ้ยพี่เอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนเลย โอ้เล่นแรงเกินเกม ถือว่าแรงมากๆครับ20ครั้ง ไอเราก็สะสมตั้งนานสุดท้ายไม่ออกอย่างนี้โอ้ ยอยากร้องไห้เหลือ7ครั้งอ่ะ เอ้ย ลบออกให้หมดละ มาเดี๋ยวครั้งสุดท้ายไปกันต่อ ทุกคนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไป ผมไม่มองเลยตัวเนี้ย ลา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 เฮ้ยสีเขียวไหนบอกไม่มองมามองเลยแล้วกัน ลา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  ตำเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีก็แย่แล้วภาษาปะ โอ้ยมันเฮ้ย มันบนละเอียดในทศซ่า ทุกคน ตัวก็ตั้งเยอะ การไฮไลท์ โอ้โหแล้วกูไม่อยากได้สักไฮไลท์เลยทีนี้6 ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่มีพลุไม่มีหลังคาม่วงอะไรเลยอะ เกินไปป่ะ ไม่ออกจะงอนแล้วนะ ไม่อยากพูดแล้วทุกคน เอา เฮ้ยไม่ออกจริงอ่ะ อานาตาปัจจัยอปัตเอเทนา ทิยาอปัตเทเทตือโอ้ ไม่เคยคิดว่าเปิดแล้วจะท้อขนาดนี้ นี่เปิดรัวๆเอาใจจัดเลยนะเนี่ย ใจไม่แข็งอย่าดูอะบอกเลยทุกคน โอ้ย ผมว่าต้องมีจริงๆไม่ได้ว่านะแต่ทุกคนอะ มันต้องมีใครสักคนแล้วเป็นแบบผมอะ ไม่ได้ตำนานสักตัว โอ้ กูจะโอ้กูจะอ้าอย่างเงี้ยแหละ เข้าออกใหม่ เข้าใหม่แม่งเลย เหลือกี่ตัวเนี่ย ขออนุญาตสำหรับคำ กลับเข้ามาแล้วสินะ ฮะ เหลือ2อันสุดท้ายได้ไงอ่ะ โอ้โหแล้วโอ้โหไม่มีเลเซอร์ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้ย จบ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  เออ บ้าป่ะวะไอ้ชาย โอ้อย่างนี้ก็เกลือกันหมดดิเกลือหมดอะลงกูจะลงวันนี้เลยอะลงวันพฤหัสเลยให้ทุกคนรู้ไปเลยอะใครที่ยังไม่เปิดนะ ดูไว้ โอ้โหใจร้ายเกิน ทำไมทำกันอย่างนี้ อีบ้า ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย20 ครั้ง มัน20 ครั้งเลยดูเว้ย อะไรเนี่ยโอ้ย20 ครั้งเลยดูเว้ยโอ้ย โอเคทุกคน ใครที่เกลือก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะขอให้ทุกคนได้ตัวดีๆไปเลยอะ ดีนะเอารหัสลองมาเปิดก่อนผมว่าแล้วมันต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น โอ้ ขอบคุณที่รับชมครับขอโทษนะบางคำพูดจาไม่เข้าหู ไป ไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมาเปิดแพ็คเปเล่ให้ดูนะ ในรหัสหลักนะรหัสรองมันไม่เคยให้ตัวดีๆผมจริงๆไว้เจอกันใหม่ครับ